สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ รถ โตโยต้า Corolla เอ อี นะครับ คันนี้เป็น โตโยต้า สามห่วงนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะครับ พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ สีสันพอใช้ได้นะครับ มีรอยบ้างนะครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ มีรอยบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้แม็กยางดีอยู่นะครับ มีท่อให้นะครับ ดังเพราะๆนุ่มๆนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ สีสันเอาไว้ใช้งานกันแดดกันฝนนะครับ ขับทางไกลได้สบายนะครับ อันนี้ มีแม็กนะครับ แม็กขอบสิบเจ็ดให้นะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ตัวรถช่วงล่างดีนะครับ ขับทางไกลไม่มีปัญหานะครับ อันนี้ระบบไฟออกครบนะครับ อันนี้หลังคาไม่มีผุนะครับ ภายในยังสวยอยู่นะครับ ภายในยังสวยอยู่นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ เบาะหลังไม่มีฉีกขาดนะครับ เพดานนะครับ ไม่มีขาดนะครับ ไม่มีเปื้อนนะครับ อันนี้เรามาลองสตาร์ทดูนะครับ นี่นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เกียร์ไม่มีปัญหานะครับ เกียร์เข้าชิดนะครับ ไม่มีกระตุกนะครับ ไม่มีรอนะครับ เครื่องเงียบๆเลยนะครับคันนี้ นี่เครื่องใสๆเลยนะครับ เงียบๆเลยนะครับ คันนี้ นี่หม้อน้ำไม่มีปัญหานะครับ เปิดได้เลยนะครับ นะครับ ขับทางไกลได้สบายนะครับ ท่านใดมาลองขับ มาลองขี่ดูได้นะครับ คันนี้หน้าเดิมอยู่นะครับ ไม่เคยชนนะครับ เครื่องเงียบนะครับ คันนี้ราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้คุ้มๆนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ ธันวาหกแปดนะครับ ต่างจังหวัดส่งได้นะครับผม คันนี้รถอยู่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ อยู่หน้าศูนย์ฟอร์ดนะครับ เขตสูงเม่นนะครับ นี่ครับ มีหน้าเต็นท์ให้นะครับ มาลองขับมาดูก่อนได้นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับ ยางยังใช้ได้อยู่นะครับ แม็กมีริ้วรอยนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ นะครับ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่เมืองแพร่นะครับ ผมต่างจังหวัดส่งได้นะครับ ขอบคุณครับ